ถ่ายอยู่ใช่ไหม โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน channel ฟิล์ม Film นะวันนี้จะมาสอนปรับ ตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนนั่นเอง เซิร์ฟก็จะเป็นเซิร์ฟเพื่อนผมเหมือนเดิม ว่าเซิร์ฟผมมันไม่ดีนะ ไม่รู้ไม่ดียังไง คือมันไม่สามารถปรับได้ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาใหม่ๆก็ ค้างๆนะ โอ๊ยค้างจริงเลย ค้างแบบไวมากอะ พิมพ์ไปว่า แล้วก็ตามด้วยเลข0หรือว่าเป็น2000 0แต่ผมจะเอาเป็นเลข0ง่ายใช่ไหมล่ะ ง่ายเนาะ ง่ายมากเลยใช่ไหม ง่ายมากเลยครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้แล้วกันนะ บ๊ายบายครับ ง่ายจัง